สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอลต้องบอกเลยว่าสุดท้ายนะฮะก็ยิงกันระเบิดระเบ้อจนได้สำหรับคู่ของไทยกับ Cuba นะครับก็คือในตอนปี 2016 เนี่ยในปีนั้นนะครับเราชนะ Cuba 8-5 ส่วนในแมตช์นี้นะครับเราพัฒนาขึ้นครับเพราะเราชนะ Cuba ไป 10-5 จริงๆตอนที่ Cuba เล่น power play นะครับถ้าเกิดเราแม่นๆเนี่ยน่าจะบวกมาได้อีก 1-2 ลูกแต่ก็ไม่เป็นไรครับชนะก็คือชนะอ่ะทีนี้ครับเรามาย้อนดูเหตุการณ์ทั้ง 15 ลูกนะครับที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์ของชาว Cuba แล้วก็ชาวอาเซียนนะครับมาดูกันว่าแต่ละลูกเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นยังไงเริ่มมาปุ๊บนะครับ Cuba เนี่ยได้ประตูขึ้นนำเราไปก่อนนะครับในนาทีที่ 4 จากลูกยิงไกลของวาเลนเต้ก่อนที่ไทยครับจะมาตามตีเสมอได้ในนาทีที่ 6 จากลูกคิกอินนะครับที่อภิวัตไหลหลังมาให้กับกฤษและกฤษนะครับก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปไทยเรามาขึ้นนำเป็น2-1ครับในนาทีที่ 12 จากลูกที่รณชัยเนี่ยตัดบอลได้ตรงกลางสนามก่อนจะหลุดเดี่ยวเข้าไปกดด้วยขวาครับผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปต่อมาในนาทีที่ 14 นะครับไทยเราขึ้นนำเป็น3-1 จากลูกคิกอินอีกแล้วครับเป็นลูกที่สรวัตรเนี่ยแทงตัดหลังให้กับสุภวุฒินะครับและสุภวุฒิก็ซัดด้วยขวาเข้าไปแต่ว่าคนไทยครับเป็นคนใจดีอยากให้ Cuba เนี่ยได้มีกำลังใจเล่นบ้างฮะก็เลยพลาดลูกง่ายๆ2ลูกติดลูกแรกนะครับสุภวุฒิเนี่ยโดนมริยอนครับฉกบอลคาเท้าก่อนที่มริยอนเนี่ยจะแปเข้าไปนะครับในนาทีที่ 16 ทำให้ Cuba ไล่มาเป็น3-2 ทีนี้ครับพอเขี่ยบอลปุ๊บอลงกรเนี่ยก็มาโดนฉกบอลอีกคนครับซึ่งรอบนี้เป็นคอริยานะฮะที่เป็นคนฉกและคอริยาก็ยิงเข้าไปทำให้ Cuba ตามตีเสมอไทยอย่างรวดเร็วครับ3-3 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นะครับซึ่งสถิติในครึ่งแรกที่ออกมานะฮะค่อนข้างสูสีเลยไทยกับ Cuba เนี่ยมีโอกาสยิงเท่ากันนะครับที่ 19 ครั้งแต่ว่า Cuba นะครับตรงกรอบ 10 ครั้งในขณะที่ไทยตรงกรอบ 7 ครั้งเข้าสู่ครึ่งหลังครับไทยเราได้ประตูปลดล็อกนะฮะจากลูกฟรีคิกในนาทีที่ 26 ซึ่งลูกนี้นะครับเขี่ยให้กับสุภวุฒิกดด้วยขวาเต็มข้อครับทำให้ไทยเราขึ้นนำเป็น4-3 ต่อมาในนาทีที่ 29 ครับลูกนิ่งของไทยก็แผงฤทธิ์อีกครั้งฮะรอบนี้เป็นอิทธิชาครับที่ยิงด้วยซ้ายจากลูกเตะมุมลูกนี้เข้าไปทำให้ไทยเราขึ้นนำ5-3 ซึ่งลูกคิกอินของไทยนะครับยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องถัดจากนั้นอีกแค่ไม่กี่วินาทีครับเป็นอิทธิชาคนเดิมนะครับที่ซัดด้วยขวาลูกพุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงามไทยออกนำเป็น6-3 แล้วนะฮะจากนั้นครับในนาทีที่ 29 ไทยฉีกขึ้นนำเป็น7-3 ครับจากจังหวะที่ Cuba เนี่ยกำลังบุกใส่เราอย่างเพลิดเพลินเลยนะฮะและก็เป็นเจ้าเม็ดครับที่ตัดบอลได้ในจังหวะนี้ก่อนจะเลือกปั่นด้วยขวาเข้าไป แต่ไทยครับก็มาเสียลูกง่ายๆอีกครั้งหนึ่งจากจังหวะที่ Cuba เนี่ยเขาตัดบอลได้และรอบนี้เป็นมาร์ติเนสครับที่ฉีกบอลยาวๆลูกนี้เข้าไปทำให้ Cuba ไล่มาห่างๆครับ7-4 ก่อนที่ไทยนะครับจะมาได้ลูกที่8จากจังหวะที่เราเนี่ยตัดบอลได้จากกลางสนามนะครับและเป็นอภิวัตรที่เลือกจะยิงลูกนี้เองซึ่งลูกเนี่ยก็พุ่งเข้าไปอย่างสวยงามฮะทำให้ไทยออกนำเป็น8-4 ในนาทีที่32จากนั้นในนาทีที่37นะครับตอนที่ Cuba กำลังเล่น power play พับสนามบุกใส่เราเนี่ยจิรวัตรตัดบอลได้ครับก่อนจะไหลใส่พานให้เจ้าเม็ดกดด้วยขวาไทยทิ้งห่างเป็น9-4จากนั้นในนาทีที่37นะครับไทยก็มาเสียลูกง่ายๆอีกแล้วฮะซึ่งจังหวะนี้นะครับมอริยอนเนี่ยยิงไกลเข้ามาแต่ว่าลูกนะครับมันไม่ได้แรงแต่อรุณเสงบัตรเนี่ยซองแตกครับลูกมันก็เลยไหลเข้าประตูไป Cuba ไล่มาห่างๆนะครับเป็น9-5แต่ผู้รักษาประตูสำรองของ Cuba นะครับก็พลาดเหมือนกันในนาทีที่39นะครับผู้รักษาประตูของ Cuba เนี่ยออกมาเตะบอลวืดครับและเป็นสราวุธที่เข้าไปซ้ำจ่อๆลูกนี้นะครับเป็นลูกที่10ของไทยซึ่งจริงๆนะฮะตอนที่ Cuba กำลังเล่น power play เนี่ยไทยเรามีโอกาสยิงโล่งๆหลายลูกเลยฮะแต่ว่าลูกเนี่ยมันไม่ยอมตรงกรอบนะครับไม่งั้นเราน่าจะบวกเพิ่มมาได้อย่างน้อยเนี่ยอีกประมาณ 1-2 ลูกเลยแต่ไม่เป็นไรครับจบเกมเราก็ชนะ Cuba ด้วยสกอร์สุดสวยงามอยู่ดีครับ10-5 คือบอกเลยว่ายิงกันโคตรเยอะนะครับเยอะสมกับเป็นฟุตซอลจริงๆซึ่งการที่เราชนะ Cuba ในนัดนี้นะครับทำให้เราได้มาอีก3คะแนนสำคัญส่วนผลอีกคู่ครับบราซิลเอาชนะโครเอเชีย8-1ทำให้ไทยตอนนี้นะครับน่าจะเป็นที่2ของกลุ่ม B ค่อนข้างแน่นอนแล้วเว้นเสียแต่ว่านัดสุดท้ายนะครับเราจะชนะบราซิลเอาไหมจัดเลยไหมอยากเจอบราซิลมานานแล้วใช่ไหมอ่ะถ้าชนะบราซิลได้นะครับก็จะเป็นที่1ของกลุ่ม B แต่ผมว่านะอย่าเลยครับเรามาอยู่กับความจริงกันดีกว่าซึ่งที่2ของกลุ่ม B นะครับจะไขว้ไปเจอกับที่2ของกลุ่ม F ซึ่งกลุ่ม F นะครับก็จะมีอิหร่านฝรั่งเศสกัวเตมาลาและเวเนซุเอลาซึ่งกลุ่ม F นะครับจะมีโปรแกรมเตะนัดที่2ก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่19หลังจากจบแมตช์ที่2เนี่ยทุกอย่างก็น่าจะชัดเจนขึ้นสำหรับกลุ่ม F นะครับซึ่งถ้าให้ผมเดาตอนนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นฝรั่งเศส อ่ะทีนี้ครับเราไปต่อกันที่ความเห็นของชาว Cuba และชาวอาเซียนนะครับหลังจากที่ไทยเอาชนะ Cuba 10-5 ไปดูกันซิว่าพวกเขาเนี่ยคิดเห็นกันยังไงมาเริ่มกันที่ความเห็นของชาว Cuba ก่อนนะครับอันนี้จะเริ่มจากเพจแรกนะครับเป็นเพจข่าวกีฬาคอมเมนต์แรกกล่าวว่าพวกคุณอย่าได้เรียกร้องนะครับทีนี้ฮะมาต่อกันที่เฟซกลุ่มของชาว Cuba นะครับคอมเมนต์นี้ครับเขาได้โพสต์วิดีโอนี้ฮะ
Le deseamos todas las bendiciones del mundo. Vaya con Dios.
Swing abanica, alimenta a tu familia con el paquete princesa, el preferido en tu mesa, no te ponche.
โดยตัวเขาเนี่ยได้พิมพ์ในแคปชั่นนะฮะบอกว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ได้เตรียมพร้อมไปฟุตซอลโลก คุณไปเพื่อหาเงินมาจ่ายหนี้เท่านั้น มีคนมาตอบกลับวิดีโอนี้นะฮะโดยบอกว่าฉันคิดว่าพวกเขายังไม่ได้นอนด้วยซ้ำพวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ที่ไหน อีกคนเข้ามาพิมพ์เพิ่มเติมนะฮะโดยบอกว่าระดับสติปัญญาของพวกเขาต่ำกว่าหลานฉันอีก มาต่อกันที่ Facebook ส่วนตัวของคนนี้นะฮะคือคนนี้เนี่ยเขาแชร์ผลการแข่งขันนะครับแล้วเขาก็พิมพ์ว่าทีมฟุตซอล Cuba แพ้นัดที่ 2 ให้กับทีมไทย 10-5 ในศึกฟุตซอลโลกครั้งนี้ ทีมเราจะตกรอบแบบทางการในวันที่ 20 ในแมตช์ที่จะเจอกับโครเอเชียอ่ะก็คือเขาจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย Cuba ยังไม่ตกรอบอย่างเป็นทางการนะครับแต่พอเจอกับโครเอเชียเนี่ยพวกเขาน่าจะแพ้และจะตกรอบอย่างเป็นทางการนะครับในโพสต์นี้นะฮะมีคนมาต่อความเห็น 4 คน คนแรกบอกว่าเล่นได้ไม่ดีเลย คนที่ 2 บอกว่าโดนยิง 20 ลูกใน 2 เกม คนที่ 3 บอกว่าว้าวแมตช์นี้เล่นได้โคตรแย่ไม่มีอะไรจะพูดอีกต่อไปแล้ว คนที่ 4 บอกว่าเราทำเต็มที่แล้วถ้ายังไม่เปลี่ยนความคิดเราก็จะไม่พัฒนา มาต่อกันที่เพจทีมชาติ Cuba นะครับแต่บอกก่อนนะฮะเพจทีมชาติ Cuba เนี่ยเขาลงผลสกอร์ช้ามากตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยมันก็เลยยังมีคอมเมนต์นี้คอมเมนต์เดียวนะฮะซึ่งเมนต์นี้ครับเขาได้โพสต์วิดีโอนี้นะฮะแล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
Deseamos todas las bendiciones del mundo. Vaya con Dios. Swing abanica, alimenta a tu familia con el paquete princesa, el preferido en tu mesa, no te ponche.
สรุปคอมเมนต์ของชาว Cuba นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2แบบฮะแบบแรกก็คือไม่เป็นไรถือว่าทำเต็มที่แล้วอะไรแบบนี้นะฮะแบบที่2ครับรับไม่ได้ฮะที่โดนไทยยิงเยอะคือเขาโดนยิง10ลูกพอๆกับบราซิลเลยนะครับโดยเฉพาะลูกที่ผู้รักษาประตูของเขาเนี่ยออกมาเตะพลาดผมคิดว่าน่าจะเป็นมีมไปอีกหลายปีเลยนะฮะสำหรับชาว Cuba อ่ะทีนี้ครับเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ของชาวอาเซียนครับคอมเมนต์แรกเป็นของชาวเวียดนามนะฮะเขาบอกว่ายิงประตูได้เยอะมากยินดีด้วยไทยแลนด์หายเร็วๆนะวิงวอนคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดก็แค่โชคดีแล้วก็แนบอีโมจิหัวเราะทั้งน้ำตามา3อันนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวมาเลเซียทำได้เยี่ยมมากชนาทิพย์ ก็คือคอมเมนต์นี้เขาเอาฮานะฮะคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวเมียนมาโคตรแข็งแกร่งแล้วก็แปะธงชาติไทยนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดก็แค่เจอทีมอ่อน คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดสุดยอดยินดีด้วยจากอินโดนีเซียแล้วก็แนบอิโมจิไฟลุกบวกธงชาติไทยคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดเป็นเกมที่ดีมากจากอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดเขาเข้ามาพิมพ์สั้นๆว่าว้าว คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวเวียดนามฟุตซอลไทยแข็งแกร่งมากในเวทีเอเชีย ผมว่าเขาเข้าใจผิดนะฮะตอนนี้มันเป็นเวทีโลกแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดเทียบกับอินโดนีเซียแล้วมันช่างแตกต่างคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดอินโดนีเซียยังอ่อนแอแม้จะเคยชนะอังกฤษ 7-1 อันนี้ผมแก้ให้นะครับอินโดเนี่ยเคยชนะอังกฤษ 7-2 นะครับแต่เมื่อนานมากแล้วนะคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดอินโดนีเซียเหมือนเด็กเมื่อวานซืนไปเลยแล้วก็มีคนมาต่อความเห็นนะซึ่งเป็นชาวอินโดเขาพิมพ์ว่าอินโดไม่แม้แต่จะผ่านไปเล่น AFC พี่ชายอ่ะก็คือแม้แต่ถ้วยเอเชียเนี่ยก็ยังไม่ได้เล่นนะฮะคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวเวียดนามสงสารสหาย Cuba เพราะว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดนี่แหละที่เรียกว่าเหนือชั้นได้ไปเล่นฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายและชนะได้ถึง2ครั้งคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดยินดีด้วยไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวเวียดนามสายของไทยง่ายเกินไปคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดผมได้ดูตอนไทยเจออิหร่านการเล่นของไทยน่ากลัวมากอันนี้ก็คือเขาเข้ามาชมทีมชาติไทยนะครับแล้วก็มีคนอินโดนะฮะมาต่อความเห็นโดยบอกว่ารีบลบความเห็นของคุณทำไมต้องยกย่องประเทศที่ชอบดูถูกอินโดนีเซีย จริงๆจะบอกว่าคนไทยเนี่ยไม่เคยดูถูกอินโดฮะแต่ว่าคนป่าของอินโดเนี่ยมาโจมตีเราก่อนนะครับเราก็เลยตอบโต้กลับ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดว้าวยินดีด้วยไทยแลนด์แล้วก็แนบอีโมจิพนมมือนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวเวียดนามฉันเคยดูฟุตซอลครั้งล่าสุดเมื่อหลายปีก่อนแต่แมตช์นี้ดูน่าสนใจดีคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวกัมพูชาสุดยอดมากไทยแลนด์จากกัมพูชาแล้วก็แนบธงชาติกัมพูชาบวกอิโมจิชูนิ้วโป้งมาด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวเวียดนามตอนเจอบราซิลพยายามทำให้เต็มที่เลยนะคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดยินดีด้วยกับไทยที่ทำให้อาเซียนภูมิใจหวังว่าพวกคุณจะชนะต่อไปจากอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวอินโดในขณะเดียวกันฟุตซอลอินโดนีเซียกำลังถอยหลังลงอย่างมากโดยเฉพาะหัวหน้าสมาพันธ์ที่เป็นตัวตลกเพื่อการเมืองของเขา AFC ยกเลิกไม่ให้อินโดเป็นเจ้าภาพสุดท้ายเจ้าภาพซาอุและอินโดต่างก็ไม่ผ่านรอบคัดเลือกคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดยินดีด้วยกับไทยแลนด์คู่แข่งของอินโดนีเซียแล้วก็มีคนอินโดนะครับเข้ามาต่อความเห็นนี้โดยบอกว่าคู่แข่งของอินโดไม่ใช่ไทยแต่เป็นฮารี่ธาโนคอนเทาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าฮารี่เนี่ยเขาเป็นใครนะพอดีเอาชื่อไป search แล้วไม่เจอนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวเวียดนามก้าวหน้าไปอีกขั้นแล้วสหายคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดฟุตซอลไทยกำลังโลดแล่นในเวิลด์คัพฟุตบอลอินโดก็กำลังโลดแล่นในรอบ3ฟุตบอลโลกคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดอันนี้เขาเข้ามาแซวเวียดนามนะฮะความภาคภูมิใจของเวียดนามคืออะไร แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามมา3อัน อ่ะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวอาเซียนครับส่วนในนัดต่อไปนัดที่หลายคนอยากดูนะฮะเพราะว่าไทยของเราเนี่ยจะได้เจอกับบราซิลสักทีครับซึ่งบราซิลเขาเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับแล้วก็เป็นแชมป์โลกอีก5สมัย จะเตะกันในวันมะรืนครับวันที่20แข่งขันกันในเวลาทุ่มครึ่งซึ่งคู่ของ Cuba กับโครเอเชียนะครับก็จะแข่งขันกันในวันและเวลาเดียวกันเพียงแต่ว่ากลุ่มเราเนี่ยมันรู้แล้วนะฮะว่าใครเป็นที่1กับที่2ฉะนั้น Cuba กับโครเอเชียเนี่ยเขาจะแย่งอันดับ3โดยที่ไทยกับบราซิลเนี่ยกอดคอเข้ารอบไปแล้วและต้องบอกก่อนเลยว่าคู่ของไทยกับบราซิลนะครับดูกันขำๆเพลินๆก็พอเพราะเหมือนที่บอกนะฮะไทยกับบราซิลเนี่ยกอดคอเข้ารอบไปแล้วทั้งคู่และทั้งคู่เนี่ยน่าจะ rotation นักเตะครับก็คือไทยเนี่ยน่าจะมีการ rotation นักเตะเช่นเดียวกับบราซิลนะครับเพื่อเก็บความสดเอาไว้ก็หวังว่าจะแพ้ไม่เกิน 5-0 แล้วกันสรุปง่ายๆครับการเตะกับบราซิลเนี่ยมันคือกำไรละถ้าชนะได้ก็ดีนะอ่ะแต่เก็บแรงเอาไว้เจอที่2ของกลุ่ม F จะดีกว่าครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปฮะแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ